สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผมวันนี้บ่าวเต็กพามากินย่างแหนมพี่น้องย่างแหนมครับผมย่างแหนมไว้กินกับกระเทียมกระเทียมกับหอมกับพริกนะพี่น้องมีแตกมีพริกสดเนาะ มีมะระมีมะเขือผมกับน้ำจิ้มจักหน่อยพี่น้อง มามากินกันครับผม นี่ ข้าวห่อเลยพี่น้องใส่ข้าวห่อมา พี่น้องข้าวห่อปั่นพี่น้อง ข้าวห่อปั่นครับผม พี่น้องแหนมครับผม แหนมแบบย่างแบบหอมครับผมพี่น้อง อืมมาครับผม แซ่บๆกันครับ กินพี่น้อง กินปลาร้า อืม หวานนี่พี่น้อง กระเทียมพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง แหนมนี่ก็ลูกแง่เกือบเลยพี่น้อง อืม ตัดเรียนพี่น้อง อยากกินน้ำหน่อยพี่น้อง เผ็ด อืม พี่น้อง เบิ่งดูโอ้ ปูงตองพี่น้อง เขาแหละเพื่อน สองอื่นมาก ไว้ตามสมกรอบพี่น้อง บ่ได้ไปบ่ได้ไปตลาดครับผม บ่ตามซ้ำเอ็กอย่างกินซื้อ บ่เบิดพี่น้อง เหลือตอนหนึ่งครับผมเดี๋ยวเอาไว้กินจักหน่อยเพื่อ ชงหิววันดึกๆหน่อยพี่น้องผม เดี๋ยววันนี้บอเต็กไว้สำหรับกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ากินมุมมันมากินมาสุภาพต้องขอท้าตัวขอทานอภัยครับผม สำหรับวันนี้บอเต็กขอตัวครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมคลิปกับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ